ส่วนสหรัฐเนี่ยเคยมีประธานาธิบดีที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือบารักโอบามา ก็ได้รางวัลนี้เมื่อปี สองพันเก้า ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นการได้รางวัลที่ เร็วมากนะคะ เพิ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยแรก สาบานตนรับตำแหน่งได้ไม่นานนะคะ ก็มีการเสนอชื่อแล้วก็ได้รับรางวัลโดยตอนนั้นเนี่ยคณะกรรมการโนเบลบอกว่าโอบามาได้รางวัลนี้เพราะอะไร เพราะว่าความพยายามอันโดดเด่นของเขาในการเสริมสร้างการทูตระหว่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประชาชน โดยมีการโยงเรื่องของการหาเสียงของโอบามานะคะที่สัญญาว่าจะมีการขยายความร่วมมือการเจรจาระหว่างประเทศต่างๆ สัญญาว่าจะมีการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับโลกมุสลิม แล้วก็การที่โอบามาออกมาพูดเรื่องของการเสริมส่งเสริมประชาธิปไตย แล้วก็สิทธิมนุษยชนนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลที่คณะกรรมการโนเบลเนี่ย ตัดสินใจมอบรางวัลนี้ให้กับโอบามาในปี สองพันเก้า แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเคสของโอบามาเนี่ยเป็นเคสที่ถูกวิจารณ์ มากพอสมควรนะคะว่าไม่เหมาะสมกับรางวัล เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าได้รางวัลนี้เมื่อปี สองพันเก้า นะคะเพิ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยคนก็มองว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างตอนที่ได้รับรางวัลนะคะมีคำถามขึ้นมาว่าเอาแล้วทำไมถึงได้ ไปจนถึงหลังจากนั้นเนี่ย พอโอบามาดำรงตำแหน่งอยู่นะคะสองสมัยใช่ไหมคะ ก็มีการดำเนินนโยบายบางอย่างนะคะที่ถูกมองว่าเอ๊ะมันขัดแย้งกับจิตวิญญาณของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพหรือไม่นะคะเช่นมันมีเรื่องของการใช้โดรนโจมตีในปากีสถานในเยเมนในโซมาเลียแล้วก็ทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตนะคะก็เป็นสิ่งที่ คนทั่วโลกก็ตั้งคำถามกับรางวัลนี้ของโอบามาเช่นกันนะคะหรือแม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็น่าสนใจตอนที่รับรางวัลเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยดูจะยังไม่เหมาะสมกับรางวัลนี้นะคะเมื่อเทียบกับผู้ที่ ชนะได้รางวัลโนเบลคนอื่นๆเนี่ยเขามองว่าความสำเร็จของตัวเองเนี่ยมันก็น้อยนิดถ้าไปเทียบกับคนอื่นๆที่เคยได้รับรางวัลมานะคะนี่เป็นสิ่งที่โอบามาเองก็พูดถึงในวันที่เขาได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพในปี สองพันเก้า แล้วทรัมป์เองเนี่ยที่น่าสนใจก็คือเขาเป็นคนหนึ่งที่วิจารณ์มาตลอดนะคะว่าโอบามาเนี่ยไม่สมควรได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ปี สองพันสิบสาม เนี่ยทรัมป์เคยเรียกร้องนะคะให้คณะกรรมการโนเบลเนี่ยเพิกถอนรางวัลที่ให้กับโอบามาด้วย แต่ว่าทรัมป์เนี่ยก็พูดหลายครั้งนะคะต่อสาธารณะ รวมถึงมีรายงานว่าเขาก็พูดในวงที่เป็นส่วนตัวด้วยย้ำถึงความตั้งใจของตัวเองว่าจริงๆเขาเนี่ยควรที่จะได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพนะคะเขามองว่าตัวเองเนี่ยสมควรได้รับ ทรัมป์พูดเรื่องนี้ทั้งในทั้งในการหาเสียงนะคะการให้สัมภาษณ์การกล่าวสุนทรพจน์หรือแม้แต่โพสต์บนโซเชียลมีเดียที่พยายามจะบอกว่าจริงๆเขาเนี่ยสมควรได้รับรางวัลนี้นะคะย้อนกลับไปเช่นเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยทรัมป์เคยโพสต์นะคะถึงความสำเร็จในการที่จะจัดการความขัดแย้งของเขาแล้วก็มันมีซุ้มเสียงการตัดพ้อนะคะว่ายังไงตัวเองเนี่ยก็คงไม่ได้โนเบลสันติภาพไม่ว่าเขาเนี่ยจะพยายามดีลให้รัสเซียยูเครนจบสงครามไม่ว่าเขาจะจัดการเรื่องอิสราเอลอิหร่านนะคะเขาหยุดสงครามระหว่างอินเดียปากีสถานหรือแม้แต่การทำให้เกิดการบรรลุข้อตกลงอับราฮัมนะคะหรือ Abraham Accords เมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมันเป็นเหมือนสนธิสัญญาสันติภาพไกลๆระหว่างรัฐอาหรับกับอิสราเอลแต่ทรัมป์เนี่ยบอกในโพสต์นะคะบอกว่าประชาชนรู้นะคะไม่เป็นไรถ้าไม่ได้รางวัลแม้ว่าจะมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าในโพสต์นั้นเนี่ยทรัมป์พูดถึงรางวัลโนเบลสันติภาพถึงหกครั้งเลยทีเดียวนะคะ แล้วพอมีการพบกันกับเนทันยาฮูเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะที่ทำเนียบขาวเนี่ยทรัมป์ก็บอกว่า เขาไม่น่าจะได้รางวัลโนเบลสันติภาพนะคะทั้งที่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมาะสมนะคะเขา deserve ที่จะได้รับรางวัลนี้แต่ก็บอกว่าคนก็คงไม่ให้เขาหรอก ทีนี้คนรอบๆตัวทรัมป์เนี่ยมองอย่างไรนะคะบรรดาคนที่ทำงานกับทรัมป์สตีเฟนจางนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของทำเนียบขาวของทรัมป์เนี่ยเคยบอกว่า รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยจะไม่สมเหตุสมผลเลยหากว่าทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีผู้รักสันติภาพเนี่ยไม่ได้รับการรับรองจากรางวัลนี้ทางที่ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะนำเรื่องความสามัคคีความปรองดองให้เกิดขึ้นในโลก ส่วนสกอตต์เบสเซนต์นะคะรัฐมนตรีคลังของทรัมป์เนี่ยก็เคยออกมาพูดนะคะให้สัมภาษณ์กับ Fox News เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันบอกว่าทรัมป์เนี่ยเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพเพราะว่ามีความพยายามอย่างหนักนะคะที่จะยุติสงครามระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียก็เบสเซนต์เนี่ยมองว่าถ้าให้ยุติธรรมให้เป็นธรรมเนี่ย สักปีหนึ่งเนี่ยรางวัลเนี่ยมันควรที่จะเป็นของทรัมป์ ต้องบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยทรัมป์ไม่ได้เพิ่งได้รับการเสนอชื่อเป็นครั้งแรกนะคะเขาเคยถูกเสนอชื่อหลายครั้งอย่างปีที่แล้วเนี่ยคลอเดียเทนนี่นะคะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐจากพรรครีพับลิกันเนี่ยได้เสนอชื่อทรัมป์ ให้เข้าชิงโนเบลสันติภาพด้วยเช่นกันนะคะโดยพูดถึงเรื่องความสำเร็จของทรัมป์ในการเป็นตัวกลางเจรจานะคะ Abraham Accords โดยสมัยแรกที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีย้อนกลับไปอีกนะคะเขาก็เคยได้รับการเสนอชื่อเช่นกันแต่แน่นอนนะคะว่ายังไม่ได้จนถึงวันนี้ คำถามก็คือแล้วทำไมทรัมป์ดูจะ มีความต้องการนะคะอยากจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ นักวิเคราะห์แล้วก็สื่อในสหรัฐเนี่ยหลายเจ้าเลยนะคะเขามองว่าการที่โอบามาเคยได้คือโอบามาเนี่ยได้ตอนที่เพิ่งเป็นประธานาธิบดีนะคะทรัมป์เนี่ยก็มองว่า เขาก็เหมาะสมที่จะได้เช่นกันนะคะนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองว่าอันนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะได้รางวัลนี้นะคะเพื่อมาเป็นเหมือนการรับรองนะคะความชอบธรรมชื่อเสียงเขาในการที่เขาพยายามที่จะเข้าไปจัดการความขัดแย้ง ในพื้นที่ต่างๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยทรัมป์เนี่ยเคยบอกว่า เขาควรได้รางวัลนี้เพราะว่าเขาเนี่ยทำหลายสิ่งหลายอย่างมากบอกว่าถ้าโอบามาได้ทันทีที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยโอบามาก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเองได้รับเพราะอะไรทรัมป์ก็บอกว่าเขาเนี่ยก็ควรได้รับเช่นกัน ซึ่งมันก็มีความเห็นจากคนที่เคยทำงานใกล้ชิดกับทรัมป์อย่างจอห์นโบตันนะคะโบตันเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ในสมัยแรกนะคะแล้วก็ถูกทรัมป์เนี่ยปลดออกจากตำแหน่งจอห์นโบตันเนี่ยบอกกับ New York Times นะคะบอกว่าสำหรับทรัมป์แล้วเนี่ยชีวิตสาธารณะของเขาเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญกับการได้รับการเชิดชูแล้วก็โบตันมองว่าสำหรับทรัมป์เนี่ยเขาก็คงมองว่าคงจะดีนะคะหากได้รับรางวัลโนเบลเอามาประดับฝาบ้าน โบตันเนี่ยมองว่า หากทรัมป์เนี่ยคิดว่าหากโอบามาได้นะคะทั้งที่คิดว่าโอบามาเนี่ยไม่สมควรได้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ได้บ้างนะคะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยก็มองว่าตัวเองเนี่ยก็ทำอะไรเยอะแยะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะแม้ว่าทรัมป์จะบอกว่าเขาเนี่ยสมควรได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพรวมถึงคนรอบๆตัวเขาที่ทำงานอยู่กับเขาตอนนี้นะคะมองว่าทรัมป์ก็ควรได้รับแต่ทีนี้มันก็มีเสียงวิจารณ์ออกมานะคะเป็นความเห็นต่างที่มองว่าจริงๆแล้วทรัมป์ไม่สมควรได้รับนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรมาการันตีว่าทรัมป์เนี่ยจะประสบความสำเร็จในการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะคะ หนึ่งในนั้นหนึ่งในคนที่ออกมาวิจารณ์เนี่ยก็อย่างเช่นแมกนัสจาคอบสันนะคนนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่า ครั้งหนึ่งนะคะเคยที่จะ เสนอเสนอนะคะชื่อของ ของสหรัฐเอ่อของทรัมป์นะคะให้ได้รางวัลโนเบลสันติภาพเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่การสร้างสันติภาพแต่ว่าทำให้สถานการณ์นะคะมันซับซ้อนยิ่งขึ้นในกรณีของความขัดแย้งยูเครนรัสเซียนะคะแล้วก็คนในยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้พอใจกับสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่อันนี้ก็เป็นความเห็นนะที่หลากหลายว่าทรัมป์เนี่ยสมควรที่จะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่นี้นะคะรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพรางวัลที่ให้เพื่อที่จะเชิดชูนะคะคนที่อุทิศตัวทำงานเพื่อให้เกิดสันติภาพในโลกหรือไม่นะคะ